อดมือ
โดยโดย้
เด อลูกเอ้ยลูกมากลัวสาบกลัวพาวน้องกะ ให้บ่ให้บ้า
นี่แหละพี่น้องเนาะหลังจากที่มา อ่าจากส่งน้องเวียงคำน้ำไหลลุไหลล่วงพี่น้องเลย ตกแห้งอีกเนาะ แห้งเลย ใหม่เรียบร้อยแล้วบ่ โดยเพราะว่าฝนตกแห้งพี่น้องเลยเนาะ ตกกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ก็มีแต่กลับมาอันนี้ก็เพิ่น ผูกคอต่อแขนอ่า ให้เพิ่นเพราะว่าเฮาไปพีปลาซ่ามาพี่น้องเลยเนาะ อ่าห้องเอาควันมาตุ้มมา อ่าสบายดีเด้อเนาะทางนี้เนาะ
สบายดี
อ่าจนเปียกเบิดพี่น้องเนาะฝนตกฝนลิ้น
ว่าน้ำนะส่งกลัว
อืมอ่ามันบ่ได้แล้ว อ่าเนาะ โคโล <laughs> อ่าเนาะ
ไหวเลยไปบ่อยแล้ว
ฝนตกแห้งดีเลยพี่น้องเลยเนาะน้ำไหลลุไหลล่วงเลย อ่าใส่น้ำมันสองเทื่อสามเทื่อ เนาะ พี่น้องเลย เอาเอาเพิ่นเอิ้นไปผูกคอต่อแขนทั้งอันเทิงเพิ่นกะ กำลังสิซิกให้จัวน้อยเนาะ ซิกเรียบร้อยแล้วบ่เนาะโอ้ โอ้ เอาผูกแขนก่อนเนาะ ผูกแขนน้ำอบน้ำหอมก่อนพี่น้องเนาะ อ่า เอา
มามามา
เออให้
อ่า
เด้อลูกเอ้ยแม่ก็ขนาดจะเป็นอาม่าได้บ่ให้ปกให้พ่อจ้าเกือบปกเกือบปกแล้วพ่อเขาพ่อแล้วเด้อลูกเด้อ
อดมือ
โดยโดย้
เด อลูกเอ้ยลูกมากลัวสาบกลัวพาวน้องกะ ให้บ่ให้บ้าให้จานแล้วให้อยู่ดีมีแห้งให้ใส่ยุ่งยุ่งบ่ให้ลงจะเถื่อเด้อ
โดย
ให้มันให้ยืนหายพยาธิโรคา
โดยสาธุเนาะ อ๋อ
เออเอ้ย
ผูกได้ลูก
แม่หดน้ำหอมให้ลูกเอ้ย
ถูกแล้วบ่
ให้ปก
โดย
แล้วนี่เด้
สุขภาพเข้มแข็งบ่ให้ปกให้พ่อ
อให้มันให้ยืน
เต้าให้ความดันแข็งมาได้ให้ความ
จักเถื่อเด้อลูกเด้ อ
โดย
ดันขึ้นเด้อ
เจ้ามันเจ้ายืน
อ่าเอาจับลุลุงให้แม่เพิ่นผูกแขนก่อน
ให้รุดหน่อยให้ลงไหน แข่งล่าขาลอยบ่ได้ตัวแข็งแกร่งตลอด
ก็จะมาเด้อลูกเด้
โอ้มื้อเช้าให้ความดันแข็ง
อแม่ให้ผูกแขนให้จับแขน
แม่แหละ แรกให้ดันขึ้น
ให้เจ้าเข้มแข็งสุขภาพเข้มแข็งให้เจ้าอยู่ดีมีแรงบ่ให้ลาให้ลงมากวดสาบกวดข้าวน้องก็ให้หมันให้ยืนเด้อลูกเด้
แม่บ่ให้รุดหน่อยบ่ให้ถอยลง เมื่อได้ทุกอย่างสาบบ่ให้เบิ่งว่าโอ้ยเจ้ามาก
อ รักมาหาผู้บัดมาปันเด้อลูกเด้อให้ได้หลายๆ
ช่วย ดีใจน้ำลาย ใจน้ำลาย
ต่อแขนพี่น้องเนาะ
ครอบครัวแต่ว่ามันก็บ่เสมอภาค เออ มีเขาสิเว้าเลยสามสี่ประเภท ว่าซั่นนะ เพราะว่าว่าสามประเภท
อ๋อโห
สี่ประเภท
อันนี้น่ะ
เฮ็ดเจือกว่านะ
บ่ให้สีบาให้จานบ่ให้สา
เออกระตัวเงานี่ถูลวดลวดอยู่
หน่อไม้บ่
ล้างมือ
ให้ร่ำให้รวย
ยังไม่ยังไม่ล้างมือแต่หึงเลยนะ
เออ เออ เหนียวมือบ่
และมีแต่ว่ามันให้เมียเพิ่นไปเอารถรถแต่ละคันนะ
แม่เออื
อ ม
เอ้ยแม่
โดย
เด้อน้ำอบน้ำหอม
มาได้ลูกมาได้แม่ผูกแขน
คือหมู่เฮา
แม่นเนาะต้อง
เนาะ
รดน้ำมนต์ก่อน
หนทาง
อ่า
มีรถก็ไปบ่ได้เพราะเฮาก็ได้
โดย
คนมี
อืมอืมเนาะ
ให้สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยให้มันให้ยืนเด้อ
สาธุเนาะ
สุขภาพเข้มแข็งเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
อืมอืม
เด้อ ได้หลายๆเงินคำถูกตะกบแล้วพ่อทพ่อแล้วเด้อลูกเด้อแนวเมนแนว หากเมนแนวหอมบ่อยผูกให้พ่ออะไร
โดย เอาเนาะ อ่าเปียกเปียเนาะอ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาเอาจูดสองเทื่อสามเทื่อน้ำมันใส่กะเพราะว่าฝนมันตกเนาะ อ่า อ่าอ่า เนาะโอ้ทางเทิงเพิ่นกำลัง อ่าอันนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สิกเรียบร้อยเนาะจัวน้อย อ่า อ่าเนาะ
กระตุกเลย เอาไม่มาตอกตอกตาคือจะบ่เรียก รอคือเก่าบ่บุญเลยรอคือเก่า
ตากฝนก็รอคือเก่าบ่
รอคือเก่า ไปหาซื้อยาพารากินกัน
โดยโดยโดยอ่ะ
ได้เลยเนาะ
เนาะ
เตียงฮะ เตียง โดยโดย ได้เลยเหรอ ฮะ
ไป
เตะโคกบ่ แต่ก็
<laughs> มันเดือง
ลบหรือบ่
ฮะ
ลบไปบ่ ลบหรือบ่
บ่ได้ลบ
เราเอาลบมามี
ลบก็บ่ได้แล้ว
ฮะ
คือเก่าลงไปคือเก่า
เอาเจ้าสินำมันยังลงมากับบ่ได้หยังเนาะ
เออยามันได้โดดนะ
ให้ให้มุ่งเอาไว้บ่ดีกว่าเนาะลงบ่ได้อีช่าง เออ
เออ
โกบเนาะ
<laughs>
ได้เลยข่อย แล้วเจ้าเอาพักเอาเลย
เอากะลง ฮะแต่ควบบ่
ตายคุโลนี่น่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าเนาะ
เออไม่ต้มของเจ้าก็ชื่อมา ไปได้ผู้ใดผู้เอิ้นกินข้าว
โอ้เพิ่นบ่
อืม
ไปซะไปไปเนาะ
ไปกินข้าวไป
กินข้าวกินน้ำก่อน
เออกินข้าวลูกเขากินข้าว
อืม
เชฟบ่ดีตุยนะ
บ่
บ่ได้เห็นหน้าเราเลยแล้วไปไหน คุณนะ
บ่เรา เรามาแล้วเราบ่ได้เอารถไป
เดี๋ยวพี่ไปกินพุ่นเลยลูก
เราไปกับไผสั่งเราไป ย่างมาหลังธนามา
บ่
มันจักใหม่บ่ใหม่เลยฮะ
ใหม่อยู่ดอกบัดนี้นะเพราะว่าไฟมอดไอ้แม่น อันผลผลผลหยุดแล้วนะ
คนก็
ชักว่ามันเลยเนาะ ไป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 หมดเลย ไปหมดเลยวะ
เออ
ไรเนี่ย
อ่าเมื่อกี้นี่ฝนตกเบิ่งรู้พี่น้องเลยเนาะความแห้งนะ ปอติโต มามามากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยเนาะ โอ้ทางนั้นก็แก้คาดแก้ไทย เนาะ โอ้ บึ้มลงมาเนาะ มาแต่นาเนาะ เอา เอา มามา มามามาพี่น้องเลย ข้าวกินน้ำก่อนเนาะ อืม แกงหน่อไม้เนาะ อืม อ่า อ่า นะพี่น้องเลย
จักจะกัดแฝนนี่เลยบ่เนี่ย
แมงวันก็หลายแน่เนาะเพราะว่าหน้าฝนนี่แมงวันหลาย อยู่ใสคือกัน แมงวันนี่
ใส่มากันครบกันละบ่
โดยครบแล้วครบแล้ว
นั่งบุญได้สัก
อ่าเมื่อแล้วมั้ง
เมื่อแหละ
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
โดย อ่าอ่า
เกาหลีนั่งอยู่พงหันนั่งนินพง
บ่
ถ้ากันเข้ากินนะแม่ละแมงวันกับพ่อแมงวัน
อืมโดยโดยโดยกินกินกินเนาะ
มาบ่ทันแล้วแมงวันกินหมด
อืม
โอ้
โดย
ที่พากันมากินนี่เลยพามาแม่บ่ทันแมงวันกินเบิดที่เขาเอานี่
อ่า อ่า
มาบ่ทันแมงวันกินหมด
มามาเนาะ
ตำหุงมีกำลังตำอันนี้ไม่ค่าตำหุงจำตำเอาจานมาแล้วเคยมางุม
แกงหน่อไม้ เนาะ อืม
แม่ค้าตัวแม่ค้าตัวจริงเลย
เมียนนะจะมาไล่อยู่นี่มันสิเป็นสะบอก
เอาเพิ่นลงมือเลยนี่เพิ่นมาเพิ่นก็ลงมือแล้วนี่
สีมือล้วนๆแล้วแม่ค้านะ
อื ม
บ่เป็นขี้มือได้สีมือ
<laughs> สีสีมือล้วนๆบ่
แม่น
อ๋อเบิ่งก่อนเบิ่งการแล้วอันน่ะใส่แป้งนัวก่อน
แล้วใส่หน่อยใส่หลายสิใส่หลายนัวหลาย
เนาะ
โอ้เชื่อเขา
ใส่ลายใส่ลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บ
อ๋อโต
ไปย่านใส่ในลายแล้วเรียกเป็น
หน่อย
อ่า
มุกนัวเข้ามาได้
ความขาดแป้งนัวนี่คือขาดอันนั้นโดนได้นี่
แม่น
คือหยุดจาก
บ่ใส่จักนี้ก็บ่แซ่บเป็นนัวตัวนี้
อืม หยุดจากการกินโดนได้คำบ่ได้ใส่นี่ อืมมันบ่แซ่บแม่นหยัง
หินเบิ่งดูจานตัวบ่เปื้อนมีบ่หิน
อื ม
จานอยู่ทางใน
อ่า เนาะ
นี่แล้วก็ซามนี่
นี่หลังจากที่ไปส่งสการ เพิ่น อ่าน้องเวียงคำมาเรียบร้อยก็ ข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะ
ที่เฮ้ยตั้งเป็นแท้นี่เนาะ
เรื่องเออเนาะ อืม
เสียของเลย
อ่าอ่าบ่เป็นหยัง <laughs> โดยโดยเอาทาง
หายเลย
พระครูบาเพิ่นก็อ่าสิไปต่องานบุญอีกเด้นี่เนาะ อ๋อมีทางงานบุญมื้อนี้กองบุญก็ทันได้ตั้งเนาะ อ่า อ่า อ่าอ่า โดยโดย อืม มามา ทางบ่เตียงไปส่งครูบาก่อนเนาะ
แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้าน้อยก็
อ่า
เอ่อ
มามามากินข้าวกินน้ำก่อนทางนี้เนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วจังเมื่อ
เลย
โดยโดย อ่า
เดี๋ยวถามแม่วันก่อนเพิ่นได้มือใด ได้บอก
โดย อ่าแขกคนก็บ่ได้มีนะพี่น้องเลยเนาะ อ่าเพราะว่า มีทั้งงานบุญมีทั้งงานศพพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นไปทางงานบุญนำ โอ้ย เอาเนาะ เอา เนาะ อ่าอ่า เฮ้ยตำบักหุ่ง เรียบเรียบร้อย
ผักบุ้ง
ตำบักหุ่งท่ามกลางสายฝน
ไล่เบิ่งดูไล่เบิ่งดู
อืม
มันต้องตำอีกครกหนึ่งเรื่อยเลย
ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพูด
ตำนี่มันพอกินเนาะเสือด้วย
เรื่องบานยัง
โอ้ยตกเดือดแท้เนาะนี่ อยากบ่อยากบ่ลุง
ตำเผื่อเด้อ
หอมเนาะ หอมขนาดพี่น้องเลยประเดกเพิ่นนี่
เบิ่งข่าวเด้อฮี
อืม
แม่แม่ตาก็ได้ตัวนี้
ฮะ แค่ซัก
เอาเอา
ยังขาดก็ได้ แค่ช้าไปไป
โอ้แมงวันนี่เนาะเฮ้ย เรียบร้อยแล้วบ่
อ๋อมีห้องนะ
เอาก่อนแล้วเจ้าน่ะ
ใจเว้ย
เฮ้ย ซิมหน่อไม้บ่อืม อืม หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้บงได้เนาะ อืม อืม
กินเจ้า นี่เมื่อเมื่อเบียปั๊บลวกเต็มปากนะ
บัดเอาจานหนึ่งเนาะ
ตำตำเผื่อ
อืม
ถ่ายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวกินข้าวสบายดีเบิดแล้วบ่อยู่นี่เนาะ
บ่
เอา เอา อืม โอ้ แม่ค้ากำลังซอยอยู่ เป็นแม่ค้าเคยเป็นแม่ค้าอยู่ที่เนาะ
ไม่ค่าได้นี่
โอ้แม่ค้าบ่
ไม่ค่ารวดแล้วนี่
อืม
ตะปอมจะกี่ใส่บุ
อ๋อถ้าแม่นตัวจริงนี่คือจะแม่นอยู่นี่เนาะอืม อืม อ่า เอาเอา มื้อนี้มีไผแน่สิเดินทางไปเชฟโปนคือว่าสิไปเชฟโปนบ่
บ่ทันหรอกไปเบิ่งนะ
ฮะ
ทำนี่ยังบ่ทันเนาะ
อ่าสิเดินมื้อนี้ได้บ่ เนาะ เอาเดี๋ยวตามไปหลังเฮาเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวซื้อไม้ซื้อตอกให้ทั้งเฮือนน้อง
โดย
ปลาก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋สร้างกันเจ้าไปว่านนี่เป็นตานั่นอยู่บ่
จังหวะมื้อนี่ยังบ่ได้ขึ้นได้มื้อนี่เมื่อวานนี่วิทย์แล้วสองห้องอยู่
มิดสองห้อง
แล้วก็ได้สองล้านแล้วทางในนี่
แซ่บจนยุดยุดบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้มันลงมือเองเลยบ่น่ะ
เป็นเริ่มกัน
เอ่อ
ลงมือเองบ่
ดนเนาะ
ล่าสุดอยู่ในคลิปมันแล้ว
อ่ามีแต่
เฮ็ดได้สามมัน
ตั้งก็เกิน
เอา
คนก็น้อย
วันเสาร์ดอก
มันซ่ามันซ่าได้บ่บุญ
เป็นหยัง
เพิ่นฮ้อนบ่ทันได้ก็แล้วเพราะว่าในการโบก
พันหนึ่งตั้ง
เบิ่งอยู่ก็เบิ่งอยู่
เนาะ
มันซ่ามันคน
อ่า
สามคนก็แม่น
บ่เกี่ยวนะกับทราย
เอา
บ่เกี่ยวใช่
ก็
ทรายนี่เพิ่นมีวิธีข่อยฮู้
แม่นฮ้อนใส่น้ำแห้งไว้เนาะบ่บุญเนาะ
ฮ้อนใส่น้ำ
ตักบาตรวันผิดว่า
จักสิว่าจังได
ฮ้อนใส่น้ำเพิ่นแม่น
ไวบ่ กินเต็ม
กินเต็ม
จุ่มลงไปละลายเบิดเลย
อย่าไปว่าว่าซ่าน้ำทราย เออ
ซ่าน้ำคน
น้ำข้นโลด
สามคน
เพราะว่า อ่าเว้าง่าย
เฮ็ดได้ซะ เราก็สุดแต่เฮ็ดเราก็
แม่นสุดแต่เฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่บ่ได้เร่งดอก
อ่า
เอาถ้วยมาอีกนะเฮ้ยจักสองใบเอา
ฮะใส่ อันเด้สุดท้ายก็สาธุเด้อ
ฮะ ไผ
บ่ได้ซ้ำคลิป
ตัวเก่าบ่
รอบสองเรื่องเก่ามีมีนั่นดนตรีบ่
อืม อืม
เออใช้เป็ดๆน่ะ
เอาเอา
คักลีนเบิ่ง
แม่นบ่
จานนึงเลยนะ
ได้แล้วก็โซ่ก็เซ่นี่ได้เบิดแล้วเนาะ
อืม
ได้แล้วเอาไปหุ้น
อ่าตัวให้เส้นมันน่ะ
ให้เป็นคนจับ
มาบ้ามาแม่
โอ้จะอยากลงมา
อ๋อดูจานนี้ก็พิเศษอีก
พิเศษมาพริกอย่างเดียวได้เด้นี่นะ
เนาะมีแต่พริก
นี่ดิ
ได้ใส่ได้แล้วให้พวกนะ
เอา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 กินโนดกินโนดเนาะ
พอแล้วสามคนหนึ่ง
เอายืนยองกันได้ เพราะว่าข่อยเห็น
ไว้ลุ้นดอกสาม
ตำรวจ ตำรวจเพิ่นก็ยืนกินที่แหละ เออ
ทางลงกันบ่
ทางลงกัน อ่าหลังจากที่เพิ่นเลิกโบกเด้ อือเรียบร้อยว่าจันโอ้ตักกระบากกระเบาะแล้วเนาะโอ้ยเนาะนี่โทรศัพท์ว่าจันเรียบร้อยเลย อ่ากินขี้ตมซ้ำ
เเข้านะ
เออ บันทึกให้ท่านโมอยู่กับท่าน
เนาะ
โอ้ยเนาะ
หลังหลังกว่า
เอาเบิ่งแน่ของข่อยนะ อืม
หอยลงเรื่องอะไร
ขึ้นปีขึ้นลง
ถ้าสั่งบ่ให้เพชร
บ่ได้เกี่ยวกับเพลงเลย
แม่น
แม่นตัวนั้น
บ่ให้เพชรบ่ให้เพชร
ห้องให้
มามาอู้หน่อไม้
น้องเพิ่นบ่อยากให้เผยแพร่ น้องเพิ่นขี้อายเด้น้องเพิ่น
น้องคนเหียอยู่แล้ว
เพราะว่าทางบ่จันมาซอยน้องเพิ่นตลอดน้องเพิ่นขี้อาย เวลาถ่ายกล้องให้ใส่น้องเพิ่นบ่อยาก
แล้วเขาบ่ลง
อืม
ต้องครับอนุญาตแจ้งคันหาขอเพิ่นก่อน
ของมาก่อน
เนาะบ่จันตั้งแต่มาหาก็ได้กินข้าวน้ำมื้อนี้เนาะ
อืม
อ่ะเขียบเขียบ
เขียบบ่นี่
มีกระดูกพร้อมบ่แม่นแต่เขียบดอก
โดยโดย
เขียบหมูเนาะ
ไม่ตายครับ
โอเคครับ
กินก็กินคือทหารกินนี่แหละเนาะ
เอาเขียนแบบเขียนแบบตำรวจบ่อยู่
จะนอนสั่งต่อ
ตอนนี้มีเราเห็นมีแต่อันนี้เนาะ
แม่นตำหุ่งเราบ่ได้มีเด้
แซ่บนะ จ้าดีครับ
เนาะอยู่จะไม่มีตำหุ่งเลย
มีตอนพริกบ่
ต้องย่ำบ่ทันคือตอนเล็กบ่
อืม
พอบอกมาใส่เด้อ ไอ้บ่ตะหมู
เอา
อืมแซ่บเนาะ
สมชื่อแม่ค้าอยู่เลยเนาะ
อืม
แซ่บอีหลี
มันเป็นน้ำปลาแดกผมเป็นเป็นน้ำแม่ค้า
ฮะ บ่บ่บ่เป็นน้ำชูรส
อืม
เป็นน้ำปลาแดกก็ชูรส
อืม หายเบิ่งดู
เอาเลยจานให้
เออเอาจานมาให้
เอาหรือบ่
โอ้
เทพเทพเอาจานมาให้แน่
อื ม
เอามาลูกจานนางอีนางมิ้นเอาจานมาให้นะลูกสี่ห้าบาท
ปลาแดก
จานมาลูกจานมา
พอเลยบอสทางน่ะ
ยังเด้อประจำหุ่งอยู่ทางไหนยังสั่งอยู่เด้อ
ยัง อืม เอามามามา เอาอีกเอา
ซิวเอามา
อืม
เขาจะถามหาต่ออยู่ที่เห็นแต่มังหงเห็นแต่มังเล่น
ใส่จานใส่ลาบ
มาลูกเอามาไปให้ท่านผู้เฒ่า
อืม
นี่ลาบ
อืม
พักเด้อสะเฮย
อืมอืม
อีหล่ะนี่พักใส่จานให้แม่จะสองจาน
ลาบได้นี่นะ
อืม ร้อนเนาะ
บ่พักกระลำเอาก็มี
ยัง
แม่ประเทศนี่เนาะ
ไม่ได้เลยนี่บ่
นะ
คือว่ามีเท่านี้ได้
อืม
แล้วปิดไว้ซื้อ
บางวันเด้อ
อืมวัน
เดี๋ยวพอตักให้สักก่อนจัง
แล้วมันก่อนบ่ดอก
อืม
เนี่ยกินฮอดหน่อไม้ของคนกับ
นี่ตัวนี้มันพืชกินก็ตำบักหุ่งนี่นี่นี่ผักหอมปีนี่นี่
อืม
ไปเลี้ยงหอมปีนี่กินตำบักหุ่ง อยากกินบ้านไหนได้เฮ้ย
มามา มา
เอาอีกตำอีกบักหุ่งนะ
อืม เฮ้ยหน่อไม้
กินได้บ่คือย่างห่าเนาะ
อืม มีแต่สิเบิดดิ
จะคกหนึ่ง
อืม
ฮอด เฮาท้า
อืม อืม อืมครับ
เอ้าแต่แม่นก็บ่คือบ่สิบ่ได้แวะแล้วจะห้านี่นับเนาะ
อืม เอาเต็มติงเลยได้นี่ ตำหุ่งพี่น้องเลย
น้องนี่
เนาะ
มาแม่
ไปมา
อืม
น้องน้องมา
อืม
ได้เลยเนี่ย ผลงานมาแล้วว่าอยู่
อืม
มาแม่กินก่อนได้
โอ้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 ย
อยู่ในไฟไฟมันถูก
นี่นะตักเตียว
เอาขอกินกันเนาะ
นี่
อืม
คืออยากไม่นางมิ้น อยากเข้าแล้วลูก
อืม
ไปไปทางแม่เฒ่าเด้อ ไปให้แม่เฒ่าล่างแม่เฒ่าบ้านเด้อ
เนาะ
โย่อย่ายืนไปยืนได้เลย
เขาคนเห็นแห่งโทษนะ
ใช่เสียเงิน
โอเคสำหรับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันมานี่เนาะ โดยฮะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาเลยพี่น้องเนาะหลังจาก มาแต่ประชาพี่น้องเอ้ย
แฟนผัดเบอร์หมู
มาอ่า สระน้ำมนต์แล้วก็กินข้าวพี่น้องเนาะผูกคอต่อแขนเพื่อบ่ให้คนอ่อนอ่อนย่อ นะกินข้าวกินน้ำนำกันเนาะไปพี่น้องไปเด้อสบายดี
เฮ้ยมีแต่พักกับเขียดมีแต่